สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางนะคะไปที่ ด่านแล้วนะคะ ด่านช่องจอมนะคะ เปลี่ยนสถานที่แล้วนะคะเนาะ
ค่ะเปลี่ยนสถาน
ค่ะตอนแรกก็ว่าจะไปทางช่องสงามนะคะ
จ้ะ
เปลี่ยนสถานที่ไปทางช่องจอมนะคะ ขนของไปแล้วนะคะเอ็ดดี้ รถตามหลังของสองคันนะคะ
รถของสองรถหกล้อเนาะ
รถกี่คันนะทั้งหมด
รถหกล้อใหญ่ รถก็มีรถปู
สามสี่ห้า
แล้วก็ สี่ห้าคันห้ามาแล้วนะคะห้าต้องมายังไงต้องมา
ค่ะ
สี่ไปแล้วค่ะ
ห้าคันหกคันใช่ไหม
ค่ะหกคันกับคันของพวกเรานี้เนาะ
จ้า
ปิดท้ายด้วย
ค่ะ ก็มีขบวนนำด้วยเนาะ
มีขบวนนำ
มีขบวนนำด้วยนะคะท่านผู้ชมรถฉลามนะคะนำหน้าไปแล้วนะคะ
รถฉลาม จ้ะ
เดี๋ยวแอดนี้ก็จะแซงไปนะคะท่านผู้ชม
อีกว่าคัดหลาย
เดี๋ยวก็จะมีแม่แม่ FC นะคะ นั่งอยู่ข้างหลังนะคะ
ที่ได้ร่วม
สอง คนสองท่าน
สวัสดี
จ้านี่แม่ข้างหลังนะคะ
ค่ะ
เป็น FC เดินทางไปด้วยนะคะ
ค่ะ
จ้ะคุณแม่มาจากที่ไหนเนาะค่ะ
จากบ้านช่องสมอ ตลาดช่องสมอ ตลาดมัม
ช่องสามหมอชัยภูมิ
ค่ะ ตลาดมัมช่องสมอ
ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งจะได้ไปตก
แม่มานอนกี่วันแล้วคะแม่
ตรงนั้น
สอง
สองวันแล้วเปล่า
ค่ะ
อ๋อวันนี้ก็ได้เดินทางไปด้วยกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะไป
จะรอไปที่กัมพูชาด้วย
อ๋อแม่ได้ไปด้วยใช่ไหมคะ
แม่ก็จะไปค่ะ
อ๋อ
เตรียมตัวมาแล้วลูก
อ๋อเตรียมตัวมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
เขาท่านบอกว่าไม่ให้กลับให้ไป
อ๋อไม่ให้กลับ
กัมพูชาด้วยค่ะมีพาสปอร์ตเรียบร้อย
อ๋อมีแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
เดินทางไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ก็เดินทางไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไปเอาบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้โชคได้ลาภด้วยกันค่ะ
ค่ะ
จ้า จ้าสาธุสาธุค่ะแม่
เยอะมากมาร่วมบุญกับลูกๆกับท่านหลวงปู่
จ้า จ้า
คนลุก
ค่ะ
ค่ะ
ปลื้อหนาวเย็บปลื้อ
การกระทำบุญมาแต่ชาติปางก่อนได้มารวมลูกๆอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแม่ ถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์ไม่เจอกันเนาะแม่เนาะ
ไม่ค่ะถ้ามีบุญสัมพันธ์
เวลาเจอกันแล้วมีความสุขนะแม่เนาะ
ค่ะมีความสุขมากๆเลยกินข้าวกับลูกยิ่งมี
จ้าอร่อยไหมคะแม่อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ยิ่งกินข้าวกับลูกเหมือนกับกินข้าวกับลูกๆแต่
อยู่บ้านเลยเนอะ
ชาติก็ไม่รู้มีความสุขลูก
เหมือนอยู่บ้านเราเลย
ค่ะเหมือนอยู่บ้านเราเลย กินมีความสุขมากเลย
จ้า
กินอาหารบ้านๆเราด้วย
จ้าแซ่บเนาะแม่เนาะ
แซ่บ
บ้านๆแซ่บ
ค่ะ
จ้าเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่ด่านต่อเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขับรถอยู่นะคะ เดี๋ยวถึงด่านแล้วแอดมีจะเอาภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะด่านช่องจอมนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็เดินทางแล้วนะคะกับฟ้าหญิงมาต้อนรับปู่ ของ
ฟ้าหญิงก็มาต้อนรับนะคะที่
ค่ะ
ด่านพรมแดนช่องจอมนะคะท่านผู้ชม
ค่ะมาต้อนรับขบวนคาราวานบุญ เดโคนนะคะ
นี่นะคะ
ค่ะนี่ก็ฟ้าหญิงก็มาต้อนรับ ปู่คำแสนนะคะที่ด่านไทยกัมพูชา มาที่ด่านช่องจอมนะคะ
อ๋อรถเครนยกไปอย่างนี้ป่ะ น่าจะเป็นคันนี้ใช่ไหมพี่นางโอ้พี่แนง
น่าจะเป็นคันนี้เลย
น่าจะเป็นเนาะ
ไม่ใช่แล้วนะ
นี่มาเทียบแล้วนี่ รถ ค่ะทะเบียนรถนะคะของประเทศฝั่ง
กัมพูชา
กัมพูชานะคะทะเบียนรถที่จะมา ขนของไปนะคะก็จะมีตัวเลขนะคะ
ขนของนะคะในวันนี้ มีตัวเลขนะคะเดี๋ยวแคปก่อน
ตัวเลขก็เหมือนของเราเนาะใช่ไหม
เหมือนกับรถที่ขนเราขนมาบังเอิญเราไม่ได้นัดกันนะคะเราไม่รู้ด้วยว่าทะเบียนอะไรเนาะแต่เหมือน
ใช่ 3A 3A 1459
3A 1459 14593นะคะ 31459นะคะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
บังเอิญไหม
บังเอิญอยู่จ้ะ
บังเอิญเนาะเป็นเหมือนกับฝั่งไทยเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่านว่าอะไรไม่รู้ภาษาเขา
อะไรไม่รู้
เราไม่รู้อ่านไม่ออก
ไม่รู้ดอกพ่อเราบอกให้พูดคำนี้เวลาไม่รู้
อ่านไม่ออกนะคะท่านชมแต่ว่าตัวเลขก็
<laughs> อ่านไม่ออก อันนี้เขาอ่านว่าอะไรคะ กัมพูเดียบอก นี่ไง ค่ะ
อ่านว่า
จังหวัดใช่ไหม ปะเตีย
បន្ទាយមានជ័យ
ปันเตียนมันเจ้ย ไม่ต้องแปลนะคะเพราะไม่รู้ <laughs> เป็นจังหวัดหนึ่งนะคะเป็นจังหวัดหนึ่งของกัมพูชานะคะท่านผู้ชมแต่อันนี้เราก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะเราไม่เคยถ่ายทะเบียนรถกัมพูชานะครั้งแรก
เพื่อ ใช่ครั้งแรกค่ะ
เข้ารางวัลที่หนึ่งใครจะรู้นะคะท่านผู้ชมโอ้เป็นสายบุญอิ่มบุญขนาดนี้บุญใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
ดังที่กัมพูชาแล้วก็ดังที่ไทยนะคะรอบต่อไปนะคะสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุดัง
ค่ะตอนนี้ก็ของก็เอาลงแล้วนะคะ เอาขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ทำพิธีมอบนะคะ มอบ ฆ้อง ข้าวสารนะคะ แล้วก็ เทียนพรรษานะคะท่านผู้ชมค่ะ
ก็เป็น สายบุญส่ง
ครับตอนนี้ก็ ทำการ มอบนะครับทำการมอบนะครับ ระฆังแล้วก็เทียนแล้วก็ข้าวสารนะครับเพื่อที่จะนำไปไว้ที่ ประเทศกัมพูชานะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับก็ ขอบคุณ
รับมอบ
ដែលបានប្រទាននៅគោចំនួន21ហើយនិងទៀនវស្សា21គូហើយនិងអមធំបេដើម្បីធ្វើបុណ្យកុសលរួមគ្នានៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យណាសូមប្រគេនពរឲ្យមានជនមានអាយុយឺនយូរជួបប្រកបដោយពុទ្ធពរទាំងឡាយ4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយឡើយ
สาธุอนุโมทนาทุกเมื่อบางรวมบางทุกเมื่อเรื่องมาพุทธเมื่อกายเมื่อบางทุกเมื่อบางตัวบอล
សូមអរគុណបងខាង
กำกับ
អភិបាលស្រុក
ผู้กำกับ
ผู้กำกับกับជើងអរគុណច្រើនបងដែលបានមកចូលរួមធ្វើបុណ្យអស់គ្នាភ្ជាប់និស្ស័យជាមួយគ្នាតែមានឧបនិស្ស័យជាមួយគ្នាបានបុណ្យធ្វើបុណ្យជាមួយគ្នា
ช่วยแปลหน่อย
ยินดีที่ผู้กำกับได้มาร่วมมอบในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณมากๆครับผมที่ทำบุญร่วมกัน
សូមអរគុណដល់អាជ្ញាធរនៅខាងច្រកខាងថៃដែលបានជួយសម្របសម្រួល
ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทาง
ทาง
ประเทศไทย
ដើម្បីនាំយកនៅទេយ្យទានដើម្បីមកប្រគល់នៅទីនេះដើម្បីយកធ្វើបុណ្យរួមគ្នានៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យអរគុណច្រើនបង
สา
สาธุสาธุค่ะ
ขยัน
ให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะที่ร่วมบุญกันมาขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานหน้าที่เจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการ ในการทำบุญใหญ่ครั้งนี้ขอให้ทุกคนประสบแต่ผลสำเร็จ ฉับพลันทันใจด้วยเถิดสา
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ก็เรียบร้อยนะครับ
อะไรคะพี่จ๊ะ
อะไร จากอะไร
อะไรเนาะ
จากคนอะไรไม่รู้นะครับ
คนนะครับมันก็จะมีตัวเลขเนาะ
สายบุญนะครับทุกคนทาง ประเทศไทย
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ พิธีมอบนะคะ พิธีมอบฆ้องนะคะ ตรงหน้าด่านนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะคะ แล้วก็รอนะคะ รอ อาจจะลงไปประเทศกัมพูชานะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะ วันที่ 12 นะคะค่ะ ตอนนี้พิธีมอบนะคะ ฆ้องแล้วก็ข้าวสาร แล้วก็เทียนเข้าพรรษานะคะ ท่านผู้ชมค่ะก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ แล้วก็ ฝั่งกัมพูชานะคะ ก็จะ มารับฆ้องแล้วก็ขนไปอีกที่หนึ่งนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าถือเป็นการต้อนรับที่ ดีมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ถือเป็นบุญเป็นโชคเป็นบุญวาสนามากๆเลยนะคะ ที่ ได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ค่ะ ก็ท่านใดนะคะที่รับชมนะคะช่องมณี channel นะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจกับแอดมินีนะคะ ช่องมณี channel นะคะก็จะ พาท่านผู้ชมนะคะไป ร่วมบุญทำบุญนะคะ ด้วยกันนะคะที่เขากุเลนนะคะท่านผู้ชมนะคะ ประเทศกัมพูชาค่ะ ตอนนี้ก็ รออีกไม่กี่วันนะคะ ประมาณ 2-3 วันนะคะ ก็จะได้เดินทางกลับนะคะ ตอนนี้ก็มอบแค่ตรงหน้าด่านพรมแดนนะคะ มอบตรงนี้นะคะ แล้วก็พิธีก็เสร็จเรียบร้อยนะคะค่ะ ก็จะ เดินทางไปอีกครั้งหนึ่งก็จะถ่ายบรรยากาศนะคะ ที่เขากุเลน นะคะ ให้กับ ท่านผู้ชม FC แฟนช่องของช่องมณี channel นะคะ ได้รับชมนะคะ แล้วก็จะไปนอนฝันดีนะคะ ที่เขากุเลนนะคะ ให้ หาตัวเด็ดๆนะคะ ให้กับท่านผู้ชม FC นะคะ ได้รับชมนะคะ ค่ะก็ ขอบคุณ FC นะคะที่รับชมแล้วก็ให้กำลังใจแอดมินีนะคะได้ มาโดยตลอดนะคะ ก็ขอบคุณ มากๆเลยนะคะ ทั้ง FC เก่าแล้วก็ใหม่นะคะ ที่รับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ แอดนีก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ตรงหน้าด่านช่องโจมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ